ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ถ่ายจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ของวัดเขาวงพระจันทร์ด้านบน ตรงนี้เป็นที่ดินของกองทัพอากาศ เป็นที่ดินของทหารของกองทัพอากาศมาถือครองใช้ประโยชน์ วัดอยู่ด้านหนึ่งที่ดินของวัดจบแค่ตรงนั้น นี่ที่ดินของกองทัพอากาศ เดินลงมา ที่เห็นก็คือ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ฉุกเฉิน ก็ลงจอดตรงนี้ นี่ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เป็นฮอขนาดเล็ก นี่ สถานีถ่ายทอดโทรคมนาคม ของกองทัพอากาศเขาวงพระจันทร์ นี่ป้าย ส่วนต่อจากนี้ไปเป็นของกองทัพอากาศแต่ว่า ศาสนสถานมาอยู่ได้เพราะว่าของวัดมาอยู่มาก่อน ทหารเขาใช้ประโยชน์ก็อยู่กันได้วัดกับทหารอยู่กันได้ นี่เขียนว่ากรุณาถอดรองเท้าให้ถอดรองเท้าตั้งแต่ตรงนี้ แล้วค่อยขึ้นไป ด้าน ซ้ายมือของเราเป็นนาคสีทอง นาคสีแดงๆด้านขวามือเราเป็น นาคสีน้ำเงินเขียวๆออกฟ้าๆ เป็นพญานาคมีฤทธิ์เนี่ยมีฤทธิ์มีเกล็ด นาคผู้มีเกล็ดมีฤทธิ์นี่ถือว่าเป็นนาคมียศศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์ เสียนเดียว ถ้านาคที่เก่งกว่านั้นอีกมี3เสียน5เสียน7เสียน9เสียน9เสียนนี่เจ้าแห่งนาค ทางเดินขึ้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกัน เนี่ยมีต้นลันทมชูช่อบูชารอยพุทธบาทตลอดต้นคูณด้วยข้างๆนี่ เดี๋ยวจะไปยกพระเสี่ยงทายด้านบน